ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาทำนะครับข้าวผัดนะครับทะเลนะครับ พอดี เราได้กุ้งมานะครับ อันนี้แกะเปลือกเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาเส้นดำเนี่ยครับอยู่ที่หลังอยู่ที่ท้องออกนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกเราก็ลวกไว้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับเวลาทำอาหารทะเลนี่ จำพวกปลาหมึกเนี่ยต้องลวกก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดนะครับห้ามเอาสดๆลงไปผัดนะครับเพราะว่าน้ำจากปลาหมึกมันจะออกนะครับมันก็จะทำให้อาหารไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการปรุงนะครับปรุงในส่วนของข้าวนะครับข้าวของเรานี้ก็ เอาไปแช่ในส่วนของตู้เย็นไว้นะครับ ข้าวที่เรากินไม่หมดนะครับในส่วนของข้าวสวยนะครับข้าวเจ้านี่แหละนะครับแล้วก็ตัวแรกที่เราจะใส่นะครับก็คือ ในส่วนของรสดีนะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นช้อนนะครับที่เรากินในส่วนของของหวานกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ โอมามินะครับโอมามินิดนึงนะครับโอมามิเพื่อความกลมกล่อมนัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกลือนะครับ เกลือนะครับใส่นิดนึงนะครับเกลือ อันนี้ก็จะทำให้กลมกล่อมนะครับอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำตาลตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ออกหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะครับอร่อยนะครับหนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ เราต้องใส่ด้วยนะครับซีอิ๊วขาวขาดไม่ได้ ครับประมาณนี้อย่าไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ เราก็จะหั่นในส่วนของตัว หอมหัวใหญ่นะครับใส่หอมหัวใหญ่มันจะ ทำให้ ตัว ข้าวผัดนี้อร่อยนะครับส่วนมากตามร้านอาหารนะครับ เขาก็จะนิยมใช้หอมหัวใหญ่นะครับในส่วนของการผัด ผัดข้าวนะครับ นี่ก็ลอกกลีบที่มันแดงๆออกนะครับ แต่ส่วนมากเด็กๆก็จะไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่า มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการปรุงอาหารนะครับให้อร่อยนะครับ หั่นแบบไม่ต้องเละมากนะครับประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือกระเทียมนี่แหละนะครับกระเทียม เราต้องใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับ เอาไปเจียวนะครับเจียวก่อน เวลาหั่นเราก็สับให้ละเอียดนะครับกระเทียม ครับกระเทียมนะครับกลีบใหญ่นะครับ ประมาณห้ากลีบนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ไปผัดดูนะครับทีนี้ ไข่นะครับเรา ใส่สามฟองนะครับ เพราะว่าข้าวผัดเนี่ยต้องมีไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ตีนะครับให้เข้ากัน ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ครับเราใส่น้ำมันลงไปนะครับ ครับเปิดแก๊สนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เกลี่ยน้ำมันให้นะครับ ให้มันไปทั่วนะครับ เพื่อไม่ให้ เวลาผัดนี่ติดกระทะนะครับ เกลี่ยน้ำมันนะครับ ลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราสับละเอียดนะครับ ประมาณห้าหัว ห้ากีบนะครับ สับไม่ละเอียดนะครับ เวลาเจียวนะครับ พยายามเจียวให้แบบ เราต้องเจียวนะครับ ให้ กระเทียมนี้ หอมเลยนะครับ อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่กระเทียมนะครับ กระเทียมนี่ต้องเจียวให้เหลืองประมาณเหลืองแล้วค่อยใส่ไข่นะครับ ครับกระเทียมก็เริ่มเหลืองนะครับ อย่าให้ดำนะครับ เดี๋ยวดำจะขมนะครับ ก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่ไข่ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ไข่ ครับพอไข่ เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เกือบจะสุกนะครับ เราก็ใส่ในส่วนของข้าวลงไปแล้วนะครับ ที่เราปรุงไว้ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ สูตรนี้ก็ผมจะใส่มันกุ้งนะครับ มันกุ้งที่ อยู่ที่หัวกุ้งนะครับ เพื่อให้สีสันนะครับ น่ารับประทานนะครับ มันกุ้ง ใส่ในส่วนของปลาหมึกนะครับ ทะเลที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆของเรานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จวิธีนะครับ ในส่วนของข้าวผัดนะครับ ดูนะครับ ข้าวผัดยั่วๆนะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ข้าวผัด ทะเลนะครับ เชิญมารับประทานด้วยกันครับ สวัสดีครับ